รัฐบาลมาช่วยเหลือ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ เจอกันอีกครั้งครับกับทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ มื้อนี้นะครับเฮาพามาเบิ่งนะครับเฮามาซ่อมงานนะครับก็ลูกค้าแจ้งไปว่านะครับปั๊มโจไดนะครับมันขึ้น E6 นะครับแล้วก็น้ำไหลบ่สะดวกพอดีเฮามาเบิ่งแล้วนะครับมันเป็นเกิดจากนะครับน้ำขาดนะครับน้ำบ่ทัน บ่อนี้เจาะไป24 เมตร แม่นบ่ก็พอ24เนาะ
แม่น
24 เมตรนะครับตอนเฮามาติดตั้งที่แรกนะเฮาก็ได้ลงคลิปไปอยู่นะครับถ้า เฮาอยากเห็นนะครับเฮาก็ลองไล่ๆเบิ่งในคลิปนะครับเนาะ มาอีกมื้อนี้นะครับน้ำรู้สึกว่าสิไหลเบานะครับเบามากๆเลยครับตอนแรกที่เฮาเปิดนะครับ สังเกตนะครับสังเกตจากรอบมันนะครับตอนแรกที่เฮาเปิดนี่ครับ รอบนะครับรอบมันอยู่ว่านิ่งนะครับตอนที่เฮาเปิดตอนแรกนะครับมันอยู่กระโดดไป ขึ้น 2,000 กว่านะครับแล้วกระโดดไป 4,000 นะครับน้ำก็สะอึกสะอื้นสะอึกสะอื้นอยู่เรื่อยนะครับเนาะ อันนั้นก็เกิดจากสาเหตุที่ว่าน้ำมันไหลบ่ทันนะครับ อันนี้เฮาเปิดใหม่ๆนะครับน้ำก็รู้สึกว่าสิเต็มท่ออยู่นะครับเต็มท่อแต่ว่าก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันมาบ่ทันอันนี้เฮาต่อลงไปอีกนะครับ ถึงพื้นเลยนะครับเหลือไว้แค่ประมาณเมตรเดียวนะครับ ก่อนสิชนพื้นดิน ก็เฮ็ดให้น้ำดีขึ้นมานะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันเสมอปานใดครับ อันนี้ครับถ้ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับเราอาจจะเจาะลงไปอีกหรือว่าอาจสิเจาะบ่ไหมนะครับเนาะมันก็บ่มีทางแก้แล้วเพราะว่าเราก็ หย่อนเสมอลงไปถึงพื้นแล้ว ดีขึ้นนะครับดีขึ้นอยู่ ตอนมาที่แรกเนี่ยมันไหลบ่ถึงครึ่งท่อนะครับ ไหลได้โดนบ่พอ
ไหลขาด
ขาดอยู่เนาะครับแต่บัดนี้ก็ไคแน่กว่าเก่า สงสัยปีหน้าสิได้เจาะไหม <laughs> สงสัยปีหน้าสิได้เจาะไหมนะครับ กะมันตื้นเนี่ยครับมันเริ่มสิขาดปากท่อไปแล้วนะครับ ถ้าน้ำมันขาดนะครับให้เราสังเกตง่ายๆนะครับรอบตรงนี้นะครับรอบเวลาเรากดไปนะครับให้เราสังเกตนะครับไฟเนี่ยไฟดวงตรงนี้นะครับมันจะติดนะครับมันจะขึ้นตรงที่ RPM นะครับรอบแล้วรอบมันจะกระโดดนะครับกระโดดบ่นิ่งจังซี่นะครับอันนี้มันมีน้ำอยู่มันก็เลยเฮ็ดให้รอบมันนิ่งนะครับถ้าน้ำมันขาดปุ๊บนะครับ มันจะเฮ็ดให้รอบมอเตอร์ของเราหมุนไวขึ้นนะครับอาจจะกระโดดขึ้นไปเป็น 4,000 รอบเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันหมุนตัวเปล่ามันบ่มีน้ำนะครับ อันนี้ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้ารอบมันยังนิ่งอยู่นะครับก็คือมันมีน้ำอยู่นะครับมันหนักมันก็เลยหมุนขึ้นรอบสูงบ่ได้นะครับ ถ้าน้ำขาดมันก็จะหมุนตัวเปล่าเลยวืดไวเลยนะครับเพราะว่ามันเบามันก็จะกระโดดขึ้นไปอาจจะ 4,000 รอบเลยก็ได้นะครับ นะครับ เราก็สังเกตง่ายๆนะครับ ตัวนี้ปั๊มบ่มีปัญหานะครับปั๊มของยี่ห้อโจไดครับ อันนี้เขาก็ติดตั้งไปประมาณ1ปีนะครับ ปีเดือนนี้พอดีแล้วครับเขามาติดนะครับ มาติดก็ประมาณเดือนนี้แหละนะครับ พอดีลูกค้าแจ้งไปเขาก็ได้เขามาซ่อมให้นะครับ เขามาดูแลให้ครับ อันนี้เป็นท่อออกขนาด2นิ้ว ตอนนี้ก็จะไหลอยู่ประมาณนิ้ว2นะครับ นิ้ว2นี่ได้อยู่
นิ้วสองเต็มอยู่
ครับ นิ้ว2ที่เต็มพอดี เนี่ยเริ่มสะอึกแล้วครับเพราะสังเกตจากเสียงน้ำ ที่มันไหลลงนะ จ่อ นะครับ คือจัง เขาเอาปั๊มไปสูบแล้วมันเขาเดี๋ยวเอากระติกน้ำไปลอยไว้ไหม <laughs> จังซั่นแหละครับ เสียงในบ่อก็เริ่มขาดแล้วนะครับ เสียงในบ่อก็เริ่มมี โกกรากโกกรากแล้วนะครับ มีน้ำโตนแล้ว สังเกตง่ายๆนะครับเนาะถ้าเกิดจากปั๊มนะครับ มันก็อาจสิบ่ไหลเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเรามาเบิ่งมันฟองอีหยังนะครับฟองอาการฟองของปั๊มนะครับปั๊มนะครับ ของโจไดนะครับ เขาสิเขียนไว้เลยนะครับ ให้เราสังเกตเบิ่งดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ บางคนก็บ่รู้นะครับ นะครับ เขาจะเขียนไว้ให้ตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ลูกค้าแจ้งไปนะครับคุณพี่ลูกค้าเพิ่นแจ้งไปบอกว่ามันขึ้น E6 นะครับ ก็มันก็มี2อย่างครับ สภาวะขาดน้ำนะครับ แล้วก็แสงอ่อนนะครับเนาะ เขาก็สังเกตง่ายๆนะให้เขาไปเช็คเบิ่งนะครับ ว่ามันเกิดจากหยังนะครับ ถ้าน้ำเขาบ่ขาดนะครับ แสงบ่อ่อนนะครับ มันก็อาจจะเกิดจากกล่อง control ที่มันมีปัญหาเองก็ได้นะครับ ตอนนี้แดดซ้ำเก่านะครับเขามาสังเกตเบื้องรอบนะครับ น้ำหน่อยลงเป็นไดครับบัดนี้ครับ รอบดันขึ้นครับเพราะว่ามันเบาครับ มันเบา มันบ่ได้หนักน้ำนะครับ น้ำมันขึ้นมาหน่อย มันก็เลยเบารอบมันก็ดันขึ้นสูงได้ครับ ถ้าน้ำมันขาดเลยนะครับ มันก็จะดันขึ้นไปถึง 4,000 รอบได้เลยนะครับ นี่คือเป็นอาการ E6 นะครับ เอาเช็คขั้นแรกก็คือ1เช็คน้ำก่อนนะครับ แล้วก็เช็คเบื้องแผงเขามี อิหยังบังบ่นะครับ มีต้นไม้มีหยังบังแดดบ่นะครับ ถ้าบ่มี2อย่างนี้ก็คือกล่อง control มันอาจสิพังเองก็ได้นะครับเราค่อยมาเช็คในตัวปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็บ่มีปัญหาหยังครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิพอแค่นี้ครับผม ก็ฝากเตือนไว้นะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ